สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขระบบ อิมโม Mazda Bt ห้าสิบ Pro นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ กุญแจกดรีโมท กดล็อกกดเปิดได้ปกตินะครับ ทดสอบนะครับ ไขกุญแจบิด on นะครับ สังเกตนะครับบนหน้าจอนะครับ ทางด้านขวาจะมีรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้เวลาบิดสตาร์ทจะเงียบนะครับ รถจะไม่มีอาการตอบสนองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คระบบไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับ ครับหลังจากใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็มีโค้ดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบ อิมโม นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ มาบริการรื้อถอดถึงที่เสร็จหน้างานเลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากแก้ไขระบบ อิมโม นะครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่เสียนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ กุญแจรีโมทก็ใช้งานได้นะครับ เสียบกุญแจบิด on สังเกตนะครับ ไฟรูปรถสีแดงนะครับ ทางมุมจอขวาที่เคยกระพริบก็ดับลงทันทีนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถ Mazda Bt ห้าสิบ Pro Ford Ranger นะครับ บิดกุญแจได้ กระจกไฟฟ้าไม่ขึ้นไม่ลงแอร์ไม่เย็นนะครับ หรือมีรูปรถรูปแม่กุญแจสีแดงกระพริบแล้วรถสตาร์ทเงียบนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ